โกหกนะครับมันโกหกนะครับ
รับ เอิร์ธเอ็ม Channel นะครับแล้วก็เราจะมา cast เกมทอมอะไรวะ เอาไม่ออกครับ ทอมโก
ซอมบี้ครับ
โกโกโกจับโจรมั้งกูไม่รู้ไอ้สัส
ใช่แล้วมันจับโจรจริงครับมันจับโจร
จับได้คูณใช่ไหมครับ
ใช่
จับได้คูณแล้วจับแมวครับ
แต่ก็ใช่นะครับ
ผมอยู่กับอาร์ตเอ็ม Channel
เป็นพี่ผมเป็นพี่ครับ
เป็นพี่ของผมครับ คือ2017โอเค
2017มันแฮกกันแล้วเกินไป
เฮียมันขโมยรถกูใช่ไหมเนี่ย
2017นี่โกงโอ้โหเจ๋งมาก อันนี้เจ๋งมากไม่ชอบ
เฮ้ยเฮียสอนกูต้องแปะอะไรเกมเนี้ย ก็ผมก็กำลังจะเริ่มเล่นนะครับ
เล่นไหมมันจะสอนเข้าใจ
ผมอยากให้มันสอนเลยสัส
ผมชื่นชมในฝีมือของ
ตอนนี้อยู่ช่วงที่กำลังโศกเศร้าเสียใจนะครับ
โอ้ ตอนนี้เจ๋ง
ยังไง
ตอนนี้เจ๋ง
ด้านแรกนี่เลย
แบบโกง
ไม่ได้โกงครับผมเป็นคนดีครับ
เอ็มบาโคเงาคนดี
ไม่ใช่เหมือนพี่ครับพี่กับน้องครับ คนละนิสัยกันเลยครับอ้วตายเลยกู
ก็ผม ถนัดการโกงแต่น้องผมถนัดการเล่นใส่ใจทุกวินาที
เสร็จแล้วเราก็จะ โกงแม่ง
เอ้าว่ามึงไม่โกงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูจะโกง
เดี๋ยว
กูจะโกงไง กูก็โกงเป็นนะ
บังเงามันจะมีเตี้ย
มันมีแล้ว
กดบล็อก
จะมากดบล็อก
กดบล็อก
คือแล้วกดบล็อก เอาใกล้เหี้ยอยู่ นั่นแหละ ดีมาก
กดแอมติ๊กๆเลย
ก็จะมาผ่านแล้วใช่ไหม
กดแอมติ๊กๆ
กูก็รู้ โอเค
กดเลย
กูโกงเลยตอนนี้
กดเลย
นี่
กดใช่แล้ว อย่าได้มาเองครับของผมมันมีเป็นหมื่นนะครับโอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านนี้
อันนี้มันโกงง่ายครับ กูจะเอาสัก20,000เลยวะไอ้เหี้ยโกงไม่ได้ตอนนี้ โกงได้อยู่ครับ ตอนนี้เราก็จะพอครับได้แค่32,000ครับ
เนี่ยด่านนี้ผมชอบมากครับ
เราก็จะมา เอาเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ้าว
เราก็จะโกงเอาบ้านเลยนะ ไอ้อาร์เอ็มชนะครับ เด้งเฉย
เด้งที่ไหนกูออก
อาร์เอ็ม Channel นะมันอันนี้นะ มัน
ชู
นี่ครับเราก็จะมาเสริมบ้านกันเลยครับ จะเอาด่านสุดท้ายครับ เราจะไม่วิ่งเลยนะครับตอนนี้ เราจะวิ่งแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็จะมาโกงครับ
โคตรเมิน
โคตรหนักครับไม่ใช่โคตรเมิน
โอ้ย
เหลือเงินแค่11 บาท
ผมเป็นคนที่ชอบโกงไวๆใส่ใจทุกวินาที
ผมเป็นคนที่ชอบโกงดีๆ
ใครที่ จะเอาลงคลิปเหมือนพวกผมนะครับก็ แนะ
เชิญครับ
นำเลยนะครับ อย่าเกิน15 นาทีเชื่อผมครับ เชื่อผม ผมพูดจริงๆ
ไอ้อานะมัน
ไม่เชื่อก็ยอมรับเลย
อันนี้มันมีแถวเดียวมันก็ชอบสีสัตว์
ฮะ
มันมีแถวเดียวใช่ปะ
ฮะ
มันมีแถวเดียวใช่ปะ
แถวเดียว
เนี่ยแถวเดียวใช่ปะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ถึงว่า ทำไมมึงชอบ
ด่านนี้ผมชอบใส่ใจทุก
ต่อไปก็
ไม่ไปไม่อยากไป
ทำไม
ไม่อยากเข้าเมืองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้ว
ผมไม่อยากเข้าเมือง
กูมี
เงินผมไม่ห่วงครับ แต่เป็นระเบิดผมห่วงครับ
ห่วงแล้วครับ อ๋อซื้อตัวดีกว่า
ไม่อยากไปทะเลแล้วครับผมไม่ไปครับทะเล
จัดไปกับพี่ครับ
นี่ครับเครื่องบินครับผมอยากขี่มานานแล้วครับโบนโบ
ค่อยศูนย์นี่ใช่ปะ
นโบ นโบนโบน
ค่อยศูนย์ที่อะไรไม่รู้ครับผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆครับเพราะว่าพี่ผมก็ปั๊มอย่างเงี้ยครับ เดินตามรองเท้าของพี่ครับตอนนี้
เดินตามรอยเท้าของพ่อ
ไอ้เหี้ย
รัชกาลที่ 9ผมรัก
เพลงเลยนะ
พ่อในนิทาน
ราชาในนิทาน โอ้มึงรักมึงยังพูดไม่ถูกเลย
ผมรักเมืองไทย
จริงเลย
รักในหลวงรัชกาลที่ 9
มึงอยู่เมืองเหนือไม่ใช่เหรอไม่ใช่เมืองไทย
เหนือกับไทยมันก็เหมือนกัน ใต้กับเหนือมันเหมือนกัน
กูนั่งเปิดอย่างเงี้ยมันยังค่ำ อีก10 ทีครับ
เนี่ยตอนนี้ผมก็สถิติแง่แล้วครับ200,000นะครับ
โง่ไง
สถิติแง่ครับ
รอบที่สองครับ
เจ๋ง โกงตัวกับ
ฮะ
โกงตัว
กูแล้วเดี๋ยวก่อน เปิดนะเดี๋ยวก่อนเปิดจะสู้แฮม3
นี่
ครั้ง เดี๋ยวเปิดจะโกงจังกัน ต้อง เอาสุดท้ายเลย
ตัวที่แค่เล่น
มาเลย
ตัวที่ได้
เฮ้ยบอกเอาตัวจริงๆพอเลยไอสัตว์
มัน
หรือว่าไม่พอครับเลยจะเรียกเอง
นี่ ไงมันแบบจะอยู่ตุ่มโมตานี่มันอยู่ตรงเฟ่ นี่
เฮ้ยเจ๋งไอสัตว์ ไอ้ไม้ ไอ้เหี้ยสุปันตีน
อันนี้ไม่เจ๋งครับอันนี้เจ๋งครับเอาตัวนะ
นี่จะพูดถึงพ่อชายวะ ตัวนี้ครับเจ๋งดี ใช่
ไม่เปลืองไม่เปลืองเงินนะ
เอาครับ
อัพเลย
ไอ้เหี้ยไม่มี
ทำอะไรของมึงอะ กลับมาเรื่องของเราครับ โบนโบนโบนโบ
ไม่มีหมวกกันน็อกครับ กดสูงนิดนึงครับ
นโบน
โอ้ยสัตว์นี่โจรหรือวะ
โบ น
จัดไปครับ ไอ้เหี้ยกากไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ย
แนะนำเลยอ้าว
นี่การเลย
เฮ้ยมันเอาเครื่องรถก่อน
ไม่เหลือสัตว์ครับ ไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์
เข้าใครเอ็กล่ะ
มึงแหละ
ไม่เอ็กหรอ
คิดว่ากูไม่รู้เหรอ
ใครเอ็กมานะ กดตีชิบหาย ครับสถิติแล้วของผมนะครับ
มึง
นี่เลยครับ 726,770
แต่กูเพิ่งเล่นใหม่นะ
บาท ไม่ต้องบาทแล้วครับ
ตัวนี้เจ๋งครับท่าโหดครับ
ตอนที่ผมไม่ได้โกงก็โอ้โห
กากครับ
ตู้เซฟเต็ม กระป๋องเลย
จริงไหมนะ เป็นกระป๋องคือเก็บเต็มเลยครับ
นะครับ
มันเต็มจานใสครับ
ผมชื่นชมด่านนี้ แม่งมันไม่อัพเลย
ก็เอาให้หมดเลยครับ
ผมก็จะมา
ไอ้สักแบบเลย จัดไปครับ
จัดไปชุดใหญ่อย่ากระพริบ
แล้วก็จะทำอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนสเก็ตบอร์ดนะครับ
ผมก็เหมือนกันครับ พี่ทำน้องนะครับยังเรือย้อไอสัตว์ กูไปแล้ว ไอสัตว์กูไม่เอาแล้วพี่
นี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้มันเอาไอ้นี่มันอะ
Ready go
มาเสียบผมนะครับไอ้เนี่ยไอ้กลมๆตรงเนี้ยไอ้เนี่ยกลมๆตรงเนี้ยมันทำผมครับ
<laughs> แล้วมึงถ่ายยังเนี่ย
ไอ้เนี่ยมันทำผมนะครับ
แล้วมึงถ่ายยัง
หายแล้ว
หรือวะ
ดูนี่ครับเกมตรงนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอปิ้นลายก่อนเรียบเกมนี่ครับมันเล่นนะครับ เรียบ
มึงถ่ายยังเนี่ย
เล่นนะ ไหนเล่นไหมไหน เรียบ
เราก็จะไปกันเลย เฮียยักษ์ขึ้นเหรอวะ ลกซ้ายลกขวากระโดด กระโดดครับมันก็เล่นโหดจะตาย ไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไง
กูตั้งใจตายไงกูต้องการมีชีวิตเดียว มึงไม่รู้เหรอระดับกูแล้ว
กูขอเล่นตาม
ไม่ได้มึงก็มี ระดับกูแล้วโหจะตายดูดิ เจ็บเดี๋ยวก็ตาย
เออมันดวลมาดวลมา
โดนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นให้เขาดู
ไม่เอา มึงเอามึงดิ
เต็มเต็มตาเลย เอ้ยโย่ไอ้สัส
ไม่เอา ก็แค่ลองดูเฉยๆไอ้สัตว์ กูต้องรอให้กู
เดี๋ยวให้กินคืนสองมัน
ไม่เอาไอ้สัตว์กูเล่นก่อนเลย
เออจะเล่นเลย
อย่าเล่นนะ ไอ้เหี้ย
เจ็บ เจ็บครับพ่อเด้อ
เจ็บดิไอ้เหี้ย
โปแล้วฮะไม่อยากอันนี้ไง
เอาตัวกลาง
เออนี่ถูก
นั่นแหละดีมากดีมาก
นี่จุดระบบ อัพโหลดไม่โหลดนอน
นี่มันอุ้ยเหี้ย
เนี่ยอากาอยากอากา
กูทำมึงแค่ครั้งเดียวเองนะ
อากาแยกชี้ขาข้างเดียว ทดสอบตัวเอง
นี่มันกว่านั้น
ปันลายได้กลับคืนมา
น้ำแซ่นั้นที่จะไม่ได้ไอ้สัส ระวังหน้าช้ำอย่าง
เดี๋ยว
ระดับระวังหน้าช้ำอย่างนี้นะเป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เ
ทองอ่ะ
ดี๋ยว เดี๋ยวหาบอกเลย เออปองเลย
ระวังเท้า ระวังเท้าเป็น ตุ่มมันโนนะ
เอออย่างนี้
ลองเท้าโนนะ
เออ
ฮะ
มันเหมือนแหละ
ไม่รู้
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
นี่นะ
นี่น่าจบ
ที่บอกว่ามึงจะเรียกเขา
เอาเฮ้ย
ดูนะดูนะกูกดนะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
นี่มันต้องกดใช่เลย
ได้แบบ
นี่ได้หรอ
เดี๋ยว
จังไร กูสูมนี่ดีกว่า นี่ได้แล้วครับ20ตอนนี้เราจะ เต็มรูปแบบแล้วครับตอนนี้เราเต็มรูปแบบแล้วนะครับดูนะกูนะ เต็มรูปแบบแล้วนะมึงดูนะ กูเต็มรูปแบบแล้วนะกูโหดนะเขาบอก นี่ ไปเลย เลเดโก้โกดิโกดิ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน ไอ้สัตว์นี่ มึงโดนแน่ไอ้ทองตกมาแม่งโคตรเยอะครับทองแม่ง ก่อนนะครับ ดูก่อนว่ามันจะทันหรือเปล่าเล่นตอนนี้จบพอเลยนะ เวลาไม่โคตรนานแล้วอีสัตว์ เราจะขึ้น วิธีขึ้นแบบนินจานะครับ จิ๊บจิ๊บกระโดด
เล่นไอ้นี่ต่อนะครับมันกว่าเยอะ เอาหมาปั่นขนเล่นเหรอ
เอออยู่เด็ดเลย
เอิร์ดวิธียุด เจ๊
<laughs> มันสายมาถึงสายนี่แหละ
เจ๊ บอนโบไม่ใช่การหาที
เห็นไหมกูโหนครับ
เอาคือเต่าหาเหรอ
โหมึงเล่น
700,000 ไม่ได้ใจสักอย่างไม่ได้ใจระเบิดเลย
เยอะแล้วไง ไม่มึงเล่นเยอะแล้วไง
มันเหี่ย
มึงเล่นเยอะแล้วไงมึงได้เก่งไงกูแบบเล่นแป๊บเดียวเอง
โชว์เปล่าโชว์เปล่า
นี่เนี่ยตู้เซฟหนึ่งอัน
โชว์เปล่ากูจะหยุดเอิดกูจะหยุดไอ้หยุดมาได้
ไม่ได้จอยมานี่แต่เขานี่
แบบกี้เข้าเหรอ
เขาไหน
เข้าที่มันเป็นฮาโลวีน
ก็
เอาให้ดูเปล่าให้ดูเปล่าไอ้หน
ไอ้เชี่ยู ไม่โดนไอ้เชี่ยไม่โดน
ไอ้หนู เจ้ายีตาดูนี่หนูเชียวพี่ก็ลองดู
หายมึนดิไอ้สัตว์ และ
นี่มันมีฟรีมันมีฟรีกดฟรี
ฟรีเหี้ยเหรอ
คิดก่อนกดอะไร
ไม่ได้กดเลย
ไอ้เหี้ย ตอนแรกๆมามันจะมีคำว่าฟรี
กะ
FRE
กูไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่รู้ก็ช่างมันเถอะ
เออ
วาย
มันนึกว่าแม่งมันชนได้ไอ้สัตว์ กดดิ รออะไร
จะเบรกมันให้ได้
อยากเบรกได้แบบง่ายๆไหม นี่มันกันน็อกชนแม่ง
เบรกไม่ดีครับ
มันปิดไอ้สัตว์
โอ
ขอจบคลิปนี้ครั้บลา